อุ๊งอิ๊งคลอดลูกชายแล้ว ทักษิณเตรียมกลับมาเลี้ยงหลาน ทางด้านอุ๊งอิ๊งแพทองธาร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทยและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ได้ออกมาเผยภาพลูกชายที่เพิ่งคลอดออกมาผ่านทาง ไอ จี ที่ระบุว่า สวัสดีครับ ผมเด็กชายพฤทธาสิน สุขสวัสดิ์ น้องธาสิน ขอบคุณทุกกำลังใจ รอคุณแม่แข็งแรงก่อน จะไปพบพี่ๆสื่อมวลชนครับ จากนั้นทางด้านทักษิณชินวัตรคุณตาของธาสินได้ทวิตข้อความว่าดีใจมากที่ได้หลานคนที่เจ็ดเป็นชาย ชื่อธาสิน จากน้องอิง หลานทั้งเจ็ดคนคลอดตอนตนอยู่ต่างประเทศ คงต้องขออนุญาตกลับไปเลี้ยงหลาน เพราะจะอายุ เจ็ดสิบสี่ แล้ว พบกันเร็วๆนี้ งานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับพรรคเพื่อไทย ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับครอบครัวชินวัตรกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ